สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แล้วก็ มาดูนะครับ ว่าหยอดปุ๊บเนี่ย ฝน กระหน่ำเลยนะครับ กระหน่ำจนแบบ เนี่ยน้ำไหลออกนาไม่ทันนะครับเนี่ยเห็นที่ผมปั่นไหมครับ ผมจะลดแค่นี้นะครับลดประมาณ1ไร่6ไร่เนี่ยเสียประมาณ1ไร่ เพราะว่านะครับ น้ำ ไหลข้ามทางไม่ทันนะ ท่อมันมีแค่นี้ นะ มันก็ดันท่วมจนมาถึงตรงนี้เห็นไหม ตรงที่ผมปั่นเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยนะครับ ท่วมในที่นี้หมายถึงว่าท่วมวันหนึ่งอะนะครับ ตกตอนกลางคืน กลางคืนอีกวันหนึ่งถึงจะออกหมดอะมันเน่านะครับ มันเน่าเม็ดมันเน่า แต่ถ้าเกิดว่าตกปุ๊บสักครึ่งวันน้ำออกหมดเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่า หยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยฝนตกนะฝนตกมับดินหน้าดินมับมับนะครับ มับก็หมายความว่าแข็งนะครับ เอานิ้วกดลงไปเนี่ยมันกดลงไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่สามารถ ขึ้นมาได้อีกแล้วนะครับ เนี่ยถ้า มัน ที่มันห่างๆเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วนะครับ มาให้ดูนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นก็ประมาณ 80% นะครับ เนี่ย มาให้ดูนะครับ ถ้าที่ของเราระบายน้ำไม่ดีเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงไหนเป็นโคกเป็นแอ่งเนี่ยไม่มีสิทธิ์ขึ้นนะครับ เน่า นะ เน่านะครับ เนี่ย นะครับก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ เนี่ยนี้ก็ต้องห่างๆหน่อยเริ่มขึ้นแล้ว นะครับ ประมาณ 80 70 80% นะครับ แล้วก็หญ้าเริ่มขึ้นแล้วต้องฉีดอาร์ตซินแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ8วันแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะฉีดแล้วนะครับ นี่นะ ครับประมาณนี้นะ เนี่ย ขึ้นนะครับ สรุปว่าขึ้นนะรอด ก็หยอดปุ๊บตกปั๊บอะนะครับ ตรงไหนที่น้ำมันท่วมอย่างว่าแล้วครับวันหนึ่งอะ24ชั่วโมงนะครับ ผมก็ปั่นนะ เมื่อเช้ารถมาปั่นนะครับปั่นเละๆไปงั้นแหละเดี๋ยวตอนนี้ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ ก็หยอดใหม่นะเนี่ยเอาเครื่องหยอดมาหยอดนะครับ เอา รถเดินตามมันนำร่องไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็หยอดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ เวลาเราหยอดเนี่ยอย่าให้มีฝน ถ้ายิ่งเป็นดินทรายหรือดินเหนียวจัดๆเนี่ยที่อุ้มน้ำได้ดีเนี่ยยังไงก็เน่ายังไงก็มับนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคละ ไม่สวยมากนะครับ เพราะว่าฝนตกนะถ้าฝนไม่ตกก็ สวยนะครับ นะจะประมาณนี้นะครับ สรุปว่ารอด เนี่ยนี่ก็ ฝนจะมาอีกประมาณ 4-5 วันนะครับก็พอดีแล้วครับ ถ้าผมหยอด3วันแล้วตกอ่ะมันไม่มีปัญหาเลยนะครับมันจะขึ้นประมาณเท่านี้แล้วก็ตกเนี่ยมันรอดแล้วนะครับ ถ้ามันโผล่ขึ้นดิน บนดินมานิดนึงเนี่ย มันก็จะรอดละ อันนี้ยังไม่ทันข้ามคืนเลยครับตกเงี้ย มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราคำนวณไม่ได้นะแต่เราก็ดูพยากรณ์ไว้แล้วล่ะ คือดินที่น้ำเราใส่ดินเนี่ย มันได้พอดี อ่ะไม่เป็นไรเราถือว่าหยอดไปปุ๊บ ถ้าฝนไม่ตกเราก็ต้องใส่น้ำใหม่ใช่ไหมครับ พอ สองจิตสองใจจะหยอดอย่างเงี้ย ดินเราได้แล้วแต่ฝนมา ถ้าไม่หยอดก็ต้องใส่น้ำต่อนะครับใส่น้ำหมายถึงว่าไถแล้วก็ใส่น้ำอ่ะ นะครับ แต่ถ้าหยอดไปเลยแล้วฝนตก แล้วมันชื้นแล้วก็รอฝนออกแล้วก็หยอดใหม่มันก็ได้ นะ แต่ว่า ถ้ามาชัวร์ๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ว่ามาชัวร์ๆแล้วเราหยอดได้แล้วเนี่ย เรายอมเสียค่าน้ำมันดีกว่าเสียค่าพันนะครับ ประมาณนั้นเสียค่าน้ำมันรถไถเสียค่าน้ำมันอันนั้นอีกนะครับเสียค่าคนหยอดเสีย พันนะมันจะบานปลายไปนะครับ นะ อันนี้ก็ถือว่า มีอุปกรณ์เป็นของตัวเองนะครับก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณ7วันนะครับ น่าจะไม่ถึงถึงป่ะถึงนะครับ7วัน หนอนเริ่มยังไม่ลงนะ แต่ว่าผมจะฉีดอาร์ทาซีนแล้วนะครับเนี่ย ฉีดยารอบแรกนะฮอร์โมนยาหนอนอาร์ทาซีนนะครับจับใบ เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดยา คุมเนี่ย ยาคุมเนี่ยมันก็ทำให้หญ้าต้นหญ้าเล็กๆเนี่ยตายนะครับเนี่ยเห็นไหม ยาคุมนะถ้าต้นแค่นี้ตายนะครับต้นเล็กๆๆๆเนี่ย ต้นหญ้าต้นอะไรเนี่ยที่มันกำลังขึ้นนะครับกำลังโผล่เนี่ย ตายนะไหม้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะคุมไปประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับพอเราทำรุ่นเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้น้ำครั้งแรกเดี๋ยวมันก็จะโผล่กันอีกเต็มเลยนะครับ พอเต็มปุ๊บ เราฉีดคุมค่าอีกทีนึงจบครับ หญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับหญ้าจะไม่มีไม่รกเลยนะครับข้างในเนี่ย นะก็จะประมาณนั้นนะครับ อย่าลืมนะตัวประมาณนี้ฉีดยาเลยนะครับเนี่ย สูงยังไม่ถึงคืบนะครับ สามารถฉีดรูดไปได้เลยนะครับต้นมันไม่เป็นไรนะครับเนี่ย สายมันโดนทับบ้างตายบ้างอะไรบ้างมันไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ฉีดรูดไปเลยสัก2รอบแรกอะ รอบ2รอบ3แล้วก็ดึงไปกลับเอานะครับก่อนทำรุ่นนะครับ ก็จะประมาณนั้น โอเคนะครับก็ เหมือนกับว่าครึ้มๆฝนเหมือนจะมานะครับก็อีก 3-4 วันนี่แหละนะ ขออีก2คืนรอดนะครับ แล้วก็เปิดระบายน้ำไว้แล้วล่ะ เปิดรูน้ำเปิดทางน้ำไว้แล้วล่ะเพราะว่ามันไหลไม่ทันนะครับมันเยอะเกิน ตกมาก็ตกเยอะเกินนะครับไม่ตกก็ไม่ตกเลยนะที่เนี่ยนะครับไม่มีความพอดีนะครับ ถ้ามันตกพอดีพอดีชุ่มๆแบบ ตกแล้ว น้ำไม่ไหลอย่างเงี้ยมันก็ ไม่มีอะไรนะครับ มันไม่มีอะไรที่ต้องกังวล แต่ว่านี้โห ตกแบบท่วมครับ ตกแบบเยอะตกเยอะนะครับ ตกแค่ชั่วโมงเดียวนะปริมาณน้ำเพียบนะครับปริมาณน้ำเยอะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะหยอดต่อให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะ ไปรับจ้างหยอดบ้างอะไรบ้างนะครับช่วงนี้ ของตัวเองก็ยังไม่เสร็จอีก6ไร่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้6ไร่ เสร็จไปแล้ว6นะครับเดี๋ยวเหลืออีก6นะครับ เหลืออีก6ไร่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ พอ6ไร่เสร็จ อีกประมาณ5ไร่ก็จะดีเกี่ยวอีกแล้วอ่ะเห็นไหมมันจะวนลูปไปอย่างเงี้ยนะครับ ทำเกือบ40ไร่เนี่ยแล้วก็ ทำไปทำมาเนี่ยไม่ได้มีวันหยุดนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งทำก็ยิ่งได้อะ ทำไมเราจะไม่ทำครับ ยิ่งทำมากเราก็ได้มาก มันก็งานพวกนี้มันเป็นงานของตัวเองนะครับ เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เราจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยอย่างผมเดี๋ยวมาหยอดพรุ่งนี้ก็ได้มันไม่มีปัญหานะครับเย็นค่อยมาหยอดก็ได้ เนี่ยนะรับจ้างทำงานคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็ ถ้าเรารู้หลักนะครับ เรารู้หลักเรามีแหล่งขาย นะครับ เรามีพื้นที่เรามีระบบน้ำที่ดีนะครับถ้าเราปลูกได้เนี่ย นะก็เห็นมาเล่น หันมาเล่นข้าวโพดนะครับ มันก็จะเป็นพืช ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ มัน ถ้าขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราปรับที่ดีนะ เราก็จะรู้แล้วว่าราคาเราได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวเป็นราคาอื่นเนี่ยมันสวิงสูงนะครับ แน่นอนครับพืชที่เราปลูกไว้ พืชที่มันปลูกง่ายๆมันก็จะราคามันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพืชอะไรที่มันปลูกยากๆลงทุนสูงๆเนี่ย มันก็ย่อมแพงนะครับ มันก็เหมือนกันนะผลไม้ทุกอย่างนะครับอะไรที่มันมาได้มายากๆเนี่ยยังไงมันก็ต้องแพงนะครับ ยังไงตลาดก็ต้องแย่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ปรับตัวนะครับ เราจะมัวอยู่เฉยอยู่ ตามทำตามวิธีเดิมๆทำตามเหมือนคนเดิมๆไม่ได้นะครับ ก็ต้องปรับตัวแล้วก็ กล้าที่จะต้องลงทุนนะครับกล้าที่ต้องลงทุน บอกว่าโอ้ปุ๋ยแพงจังเลยปุ๋ยแพงจังเลยนะมัน สำคัญก็คือปุ๋ยนะครับ มันสำคัญทุกอย่างแหละ เราอยู่ที่ว่าเราจะ เอามันไหมนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ ขอให้ ชาวข้าวโพดทุกท่านนะครับโชคดี นะ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วนะ พยายามหยอดให้เร็วที่สุดนะครับ พยายามหยอดให้เร็วที่สุดเดี๋ยวพอเราทำรุ่นปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องดึงน้ำใส่เลยนะครับ นะโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไหนนะ แปลงนู้นนะครับที่ เป็นต้นกฐินนะเดี๋ยวจะดันทำข้าวโพดแหละ3ไร่นะครับนะจะบูขนาดไหนนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ